มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีฝนตกลงมา อากาศก็เย็นเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันเย็น ลดลงมาจาก 25 26 27 องศา ลดลงมาถึง 18 19 องศานะผู้คนก็คงจะ สุขภาพเปลี่ยนแปลงไปบ้างเป็นไข้เป็นหวัด นะพอสมควร แต่ว่าฝนตกนี่ก็ดีนะ พืชพันธุ์ธัญญาหารต้นไม้ใบหญ้านี่ดีอกดีใจนะหลวงตาสังเกตเห็น มันเขียวเขียวชอุ่มพุ่มสวัยขึ้นหญ้าตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็ เขียวขจีขึ้นทำให้สัตว์เลี้ยงวัวควายนี่ ได้กิน นะได้กินหญ้าสดๆ เรียกว่าน้ำฝนนี่เป็นน้ำของเทวดาจริงๆเลย สมกับที่ชื่อว่าเทโวเทโวนะเทโวแปลว่าฝนแปลว่าน้ำของเทวดา คือนอกจากจะทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารมันเจริญงอกงามเขียวขจีแล้วนี่สิ่งที่สำคัญก็คือ ทำให้ ไม่เกิดไฟป่าด้วย ไฟป่าก็เกิดจากน้ำมือของมนุษย์นี่แหละ ไปจุดไล่สัตว์สาวาสิ่งต่างๆบ้าง นะ เรียกว่าอยากจะได้สัตว์ป่านะอยากจะได้สัตว์ป่าก็ไปจุดนะจุดไล่หนู จุดไล่งู จุดไล่เต่านะพอไฟไหม้แล้วก็ไปเก็บเอาเลยทีนี้ เพราะสัตว์เหล่านี้มันอย่างพวกเต่านี่มันหนีไม่ทัน พวกหนูอะไรต่างๆวิ่งออกมาก็ไล่จับยิงกัน <laughs> นกหนูปูปีกเดือดร้อนกันไปหมด เนี่ยไฟนี่เรียกว่าไฟนี่เป็นตัวที่ ทำร้ายทำลายสิ่งต่างๆได้นะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบหญ้าหรือแม้กระทั่งบ้านเรือนนี่ นะถ้าอากาศร้อนๆนี่ก็เกิดไฟไหม้บ่อยนะ แต่ก่อนนี่ในชนบทไฟไหม้บ้านไหม้เรือนไม่ค่อยมี ระยะหลังๆนี่อากาศร้อนๆแล้วก็คนบ้ามันเยอะกินอยู่กินยา เสพติดเมายาแล้วก็เผาบ้านตัวเองเผาบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย เกิดภัย ไฟเนี่ยมันอาศัยเชื้อมันจึงทำให้ลุกติดได้แต่มันก็สามารถดับได้มีรถดับเพลิงหรือถ้าไม่มากนี่ก็เอาอาศัยคนนี่แหละช่วยกันดับก็ดับลงได้ อันนี้เป็นไฟภายนอก ไฟภายนอกเกิดจากเชื้อไฟที่มันจะเป็นเชื้อทำให้ไฟมันลุกติดได้ง่ายแล้วก็ไหม้ไปนะยิ่งบ้าน ถ้าไหม้บ้านก็บ้านที่เป็นไม้เนี่ย มันก็ติดเร็วแต่ว่ามันก็ดับได้ดับทัน นะ ถึงดับไม่ทัน พอไหม้หมดแล้วนี่มันก็ไหม้ดับของมันเอง นะไฟภายนอกนี่ดับได้ง่ายแต่ว่าไฟภายใน ไฟคืออะไรราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะนี่เป็นไฟกิเลส มันเกิดขึ้นจากกิเลสภายในใจของเราเกิดราคะอย่างนี้ราคะเช่นยังไง เห็นรูปสวยๆนะอย่างผู้ชาย เห็นผู้หญิงสวยๆเนี่ย เกิดจิตราคะความใคร่ความกำหนัดขึ้นมาฉุดนะฉุดไปข่มขืนอย่างนี้ก็มี นะยิ่งมีเห็นมีข่าวคราวต่างๆเกิดขึ้น ในสังคมของเราฉุดกันไปข่มขืนหรือว่าถึงไม่ฉุดแต่ว่าไปพูดไปคุยกันไปเจอกันในร้าน ร้านอาหารร้านเหล้าพูดคุยถูกคอกันก็พากันเข้าโรงแรม ไปทำอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะแล้วก็มีการฟ้องร้องกันล่ะเอาถ้าไม่ได้สมประโยชน์กัน เนี่ยเรียกว่าใจมันเกิดราคะเกิดราคะความใคร่ความกำหนัดเหมือนกับช่วงนี้เนี่ยฤดูของสุนัขมันติดสัตว์ โอ้ยเสียงดังนะรอบวัดหลวงตาเนี่ยไม่รู้หมาใหญ่หมาน้อย หมาในวัดก็มีอยู่ไม่เป็นสุขข้าวปลามันก็ไม่กิน เพราะจิตใจมันมีราคะมันมีไฟอยู่ในใจ พอแย่งกันแล้วก็กัดกันอันนี้กัดกันโอ้ย เรียกว่าตามเนื้อตามตัวมีแต่แผลหูนี่ เรียกว่า <laughs> มีแต่รอยกัดนะมีแต่รอยกัดรอยต่อสู้กันเป็นนักต่อสู้เพราะแย่งตัวเมียกันนะตัวผู้มันแย่งตัวเมียมีตัวเมียตัวเดียวแล้วก็มีตัวผู้เป็นสิบสิบตัวเนี่ยใครพละกำลังแข็งแกร่งกว่าก็สู้กันเพราะอะไรก็เพราะไฟคือราคะ ไฟคือราคะอยู่ในจิตในใจมันเป็นไฟกิเลสนะ หรือเราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอาหารเสื้อผ้า นะที่มันถูกต้องถูกตาใจเรานี่เราไปเห็นไฟราคะมันก็เกิดอยากจะซื้ออยากจะซื้อ ทำยังไงถึงอยากจะได้สิ่งของนี้มันชอบนะมันชอบ อยากจะได้นะอยากจะได้เหมือนเด็กเห็นตุ๊กตาเห็นเด็กเห็นของเล่นนั่นแหละ นะอยากจะได้อยากจะได้เกิดไฟคือราคะขึ้นมาชักดิ้นชักงอเลยทีนี้โอ้ยดิ้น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 นะ ดิ้นพ่อแม่ก็ เกิดความละอายขึ้นเพราะว่าลูกมันชักดิ้นชักงอกลางตลาดกลางห้างอย่างเงี้ย ก็ต้องซื้อให้ ไฟในใจมันก็ดับลงไฟราคะนี่ร้ายกาจนะไฟราคะนี่ มันไม่ดับลงมันอย่างสนิทนะเพียงมันดับลงชั่วคราวดับลงชั่วคราวพออยากได้อันใหม่อื่นอีกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาอีก ไฟละโทสะเหมือนกันโทสะขี้ไฟคือโทสะนี่ยิ่งร้ายแรงนี่ ไฟคือโทสะนี่ฆ่ากันนะฆ่ากัน เริ่มต้นก็ไม่พอใจก่อนปฏิฆะเกิดขึ้นในจิตในใจเราก่อนเมื่อปฏิฆะไม่พอใจกันหน้าก็เริ่มบูดใส่กันแหละหน้าบูดพรุสวาจามาเลยด่ากันด้วยคำหยาบคาย นะทำไมคนถึงตีกันต่อยกันตบหัวกันมาตบหัวข้าทำไมเนี่ย ไฟโทสะมันเกิดขึ้นไม่พอใจ เมื่อไม่พอใจแล้วก็ตบกันเลยตบกันตีกันด่ากันนี่คือไฟคือโทสะจิตคิดประทุษร้าย นะจิตคิดประทุษร้ายต้องถึงแก่ชีวิต จนไฟมัน เรียกว่ามัน พอแก่ใจตัวเองมันถึงจะ มีปัญญาเกิดขึ้นมีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจมันถึงรู้สึก สำนึกขึ้นมาว่าโอ้เกิดสติขึ้นมานี่เอาไฟมันโทสะนี่ไฟโทสะไฟคิดประทุษร้ายเขามันไม่ดีเนี่ยก็จะ พอเกิดความสำนึกขึ้นมาได้ถึงหยุดเกิดสติขึ้นมา ไฟคือโมหะนี่ก็หลงหลงหลงนะ เหมือนกับคนใส่แว่นตาดำเนี่ยมองอะไรมันก็ดำไปหมด นะใส่แว่นเขียวอะไรก็เขียวไปหมด เขียวไปหมดเลย เขาบอกว่า หญ้ามันสีเขียวแต่ถ้าใส่แว่นสีดำมันสีดำสีดำ <laughs> มันหลงนะมันหลงเช่นหลงอะไรเอาหลงง่ายๆนี่หลงเหล้าเนี่ยเอาหลงติดเหล้าหลงดื่มเหล้า มันอร่อยนะมันอร่อยหลงติดยาเสพติด ดื่มน้ำกระท่อมนี่ อร่อยมันก็ไม่อร่อยไปดื่มทำไมโอ้ดื่มแล้วมันทำให้ใจมัน ใจมันเป็นยังไงบอกไม่ถูกหลวงตา <laughs> มันบอกไม่ถูกมันมึนไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาพวกที่ติดยาเสพสูบกัญชาก็เหมือนนั่งยิ้มตลอดนั่งยิ้มตลอด กินยาบ้ารู้ว่ามันไม่ดีก็ไปกินกินแล้วมันก็บ้า มันโมหะนะโมหะเพราะความหลง นะความหลงติดอะไรต่างๆมันยากแก้ยากกว่าพวกโทสะราคะนะมันหลงยกตัวอย่างเช่นไฟกำลังไหม้บ้านอ่ะยกตัวอย่าง ถ้าไฟกำลังไหม้บ้านมีเด็กกำลังเล่นของเล่นอยู่เล่นของเล่นจะมีใครสักคนหนึ่งร้องเรียกไอ้หนูไอ้หนูออกมา ไอ้หนูออกมาไฟกำลังไหม้ไฟกำลังไหม้มันก็ไม่ได้ยินมันหลงอ่ะมันหลงติดในของเล่นอ่ะ หลงติดในของเล่นไอ้หนูออกมาไฟจะคลอกตายนะไฟจะคลอกตายไม่ยอมออกมา ต้องมี คนผู้ฉลาดมีบัณฑิตผู้ฉลาดนี่ไปเรียกว่าไอ้หนูออกมาออกมานี่มีของเล่นมีของเล่นเนี่ยสีสันสวยด้วยดีด้วยเนี่ยมันมองเห็นแล้วก็เห็นว่าดีกว่าของที่มันกำลังเล่นนี่มันถึงจะทิ้งความ สนใจอันนั้นทิ้งความหลงอันนั้นมาเอาอันใหม่เนี่ยเห็นไหมความหลงเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนเราหลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรสเนี่ยเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ลองสำรวจในใจเราสิเรากำลังหลงอะไรนี่หลงอะไรเหมือนทำบุญนี่แหละเราหลงการทำบุญเอ้าทำบุญก็หลงได้เหรอหลวงตาหลงสินะเราหลงพระพุทธเจ้าบอกว่าการเกิดเป็นทุกข์นะแต่เราทำบุญทีไรเราก็อยากได้สวรรค์ นะอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากหล่อนี่ เนี่ยไม่อยากไปนิพพานแม้จะว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานปัจจโยโหตุ ว่าไปก็จริงนะแต่ว่าอยากจะไปสวรรค์อยากจะร่ำจะรวยจะสวยจะหล่อเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นความหลงนี่ร้ายกาจมากเป็นไฟที่ร้ายกาจ เราต้องมาตัดความโลภความโลภความรักนะความรักราคะความใคร่ความกำหนัดความรักความยินดีนี่เขาเรียกว่าราคะตัดด้วยอะไรนะตัดด้วยสตินี่แหละตัดด้วยสติตัดด้วยปัญญาเอาปัญญาตัวเดียวตัดได้หมดเอา ปัญญาก็สามารถสติปัญญาเนี่ยสามารถตัด ราคะได้ตัดโทสะได้ตัดโมหะได้ต้องพิจารณาบ่อยๆโยนิโสมนสิการบ่อยๆ นะโยนิโสมนสิการใช้ธรรมะเนี่ยเป็นแว่นส่องใจเพื่อจะดับไฟคือกิเลสเนี่ยกิเลสมันเผาใจเรา ไฟคือกิเลสมันเผาใจเราส่วนไฟภายนอกไฟภายนอกมันอาศัยเชื้อไฟมันจึงเผาไหม้สิ่งต่างๆให้วอดวายไป นะใจเราวอดวายไปเพราะไฟคือกิเลสมันมีเชื้อคือราคะโทสะโมหะจะดับได้ด้วยอาศัยสติปัญญาอันชาญฉลาดที่เกิดจากการศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ธรรมะสวัสดีเจริญพร